อ่ะ ยาย
เดินก่อนตัวเองอยู่หน้า ตัวเองอยู่หน้าตัวเองต้องเดินก่อน
ไม่ ยายก็เดินไปกับนิว
ไป เดินไปไหนล่ะเนี่ย
ขอดูก่อน ยายต้อง ประตูที่เปิดปึ๊บ อ๋อ เดี๋ยว นิวต้องไปดัน อุ้ย เดี๋ยว อันนี้คือ warm นะ อันนี้ warm อันนี้ warm โอเคไหมยาย
โอเค
ผมต้องไปดันก้อนนี้ ฮึบ ยายต้องเดินลงมาตรงนี้ เห็นไหม
เห็นแล้วจ้า
เดินมาเลยยาย เดินแบบไม่ต้องกลัวตก เดินมาเลย ไม่ต้องค่อยเดิน <laughs> ไม่ต้องค่อยๆเดิน เดินแช่มาเลย กดแช่ กดแช่เลย
ปึ๊บ
ยายเดินมาตรงนี้ ยายลงมาน้ำแดงตรงนี้ เพราะยายต้องมาเปิดสวิตช์ให้นิว ต้องมาเปิดคันโยกให้นิว
ไปแล้วนะ
อ่ะ ยาย
ไปไหน
คันโยกลงมาคันโยกตรงนี้ เห็นไหม
ลงยังไงล่ะ
กดออกขวา
จุ๊บอุ๊ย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 ตายเนี่ยตายเนี่ย ปึ๊บ
ยายเดินตามคันโยกไปเลย
ป่วง
เสียงป้วงนี่เสียงอะไรครับ
เสียงคันโยกดัง
อ๋อ มันพังหรือมันยังไม่พังครับ
ยังไม่พัง แค่เปิดเฉยๆขึ้นแล้วนะ เข้าประตูได้แล้ว
ตอนนี้พวกเรามาถึงด่านที่ 9 นะครับ ตอนนี้มันมีทั้งหมด 32 ด่านนะครับ ตอนนี้ถึงด่านที่ 9 ยายสู้ไหม
สู้ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
สู้สู้
นี่ดูตาเป็นตัวอย่าง ตาสู้ไหม
สู้ครับ
ยายต้องกะจังหวะดีๆนะ มันมีแท่นนิดเดียว
ไปแล้วนะ
ดีมากยาย จากนั้นยายห้ามกระโดด ยายกดวิ่งอย่างเดียว ลองดู หยุด จากนั้นยายกระโดดเพื่อมาเหยียบตรงนี้ แล้วก็กดวิ่งด้วยนะ หยุด ตรงสุดท้ายทำเหมือนเดิม ทำเหมือนตรงที่อยู่ตรงนี้ โดดมาเหมือนเดิม ยายวิ่ง ขวาและกระโดด
โดดแล้วนะ
จากนั้น ยายวิ่งยายวิ่ง ตามมาเลยยาย หยุดหยุดหยุด เดินมาตรงนี้ประมาณนี้ ตรงนี้เดี๋ยวยาย กดกระโดดเดี๋ยวนี้จะกดเดินให้ กระโดด กระโดดอีกกระโดด หยุดหยุด ฟึบ ด่านนี้ยากไหม
ไม่ยากจ้ะ
ทำไมถึงไม่ยาก
ก็มันเล่นผ่านมันเลยไม่ยาก
ยายต้องเดินมาตรงนี้
ไปแล้วนะ
ถึงตรงนี้กดวิ่งกดกระโดด
โดดแล้วนะ
ไปอีกฝั่งยายโดดไปอีกฝั่ง กระโดดข้ามไปเลย
แอด
ยังไม่ได้เปิดยาย เสียงมาก่อนแล้ว เปิดอีก
แอด
มา จากนั้นยายมาตรงนี้ ยายมาตรงนี้
นิวทำตาย
อ่ะยายต้องเดินมาถึงตรงนี้ตรงน้ำแดงตรงนี้ไปเลยยาย
เป็นไงอะค่าน้ำเขียว
น้ำเขียวอยู่ข้างล่างยายยายต้องมาตรงนี้เห็นไหม มาเลย
ไปยังไงล่ะทีนี้
อู้ ยายต้อง เดินให้ถึงขอบตรงนี้ให้มันไหลลงไปก่อนให้มันถึงประมาณ กลางๆตรงนี้ จากนั้นยายกดกระโดดแล้วกดซ้ายทันทีอ่ะยาย
ลองดู
กดซ้ายนิดนึง หยุดนิดนึงนิดเดียว นิดนึงพอกดกระโดด
ฮะ ตายอีกแล้ว
หยุด เดี๋ยวอย่าพึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวนิวช่วย ยายกดกระโดดเดี๋ยวนี้จะกดเดิน เดี๋ยวนี้ให้สัญญาณ โดด กระโดด อย่าพึ่ง กระโดด จากนั้นยายเดินมาตรงนี้ ตามนิ้วมาเลย เห็นไหม ปึ๊บ ตามมาเลย ตรงนี้มันจะยากนิดนึง เดี๋ยวนิ้วช่วย
ทำไมจะถึงจะเข้าประตูได้ ประตูทำไมอยู่ไกลจังเลย
ไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวนิวจะกดวิ่ง ยายกดกระโดด โอเคไหม
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
อย่าพึ่ง <laughs> นี่ให้สัญญาณก่อน กระโดด หยุดก่อน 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 กระโดด กระโดด กระโดดอีก
เข้าประตูแล้ว จบไปอีกหนึ่งด่าน
ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ข้างบน เห็นไหม
เห็น โอ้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 ไปเข้าประตูแล้ว ขึ้นไม่ได้ ทำไมขึ้นไม่ได้
ยายต้องเหยียบตรงนี้ก่อน หยุด จากนั้นยายวิ่งมา มันจะมีพื้นที่วิ่งนิดเดียว ยายวิ่งแล้วกระโดดทันที
เออ ไปได้แล้ว
กระโดดอีก
เออ
จากนั้นวิ่งออกซ้ายแล้วกระโดด
เออ โดดเสร็จแล้ว
ขึ้นไปเรื่อยๆยาย ขึ้นไปอีก
เออ
จากนั้นยายมาตรงนี้ ยายมาตรงนี้ เดินออกซ้ายมา
อืม
ลงมาเลย
ลงแบบไหนเนาะ อืม
จากนั้นยายวิ่งมาตรงนี้ นี่ ตรงแท่นสีม่วง หยุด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 
ตาย <chuckles> ตายเลย
ยายกระโดดมาแบบนี้เหมือนนิว โดดมา ยายหยุด อย่างนี้ยายดู ฟึบ เห็นไหม ยายออกขวามาก่อน กระโดด อ่ะ ยายลงมาตรงนี้ ตามนิ้วมา อ่ะ ยายรอตรงนี้นะ ยายต้องมาเปิดคันโยกตรงนี้ เพื่อให้ประตูบานนี้มันเปิด นิ้วค่อยเข้าประตูบานนี้ได้ ยายรับทราบ
รับทราบ
โอเค ยายลงไปเลย
เอ๊ะ ไปแล้วนะ เอ๊ะ
เลย เลยประตู ทำไมยายต้องค่อยๆเดินเข้าประตูด้วย
กลัวเลยประตูอีก เข้าประตูได้แล้ว
มา เรามาถึงด่านที่ 12 โอ้ ยาย
ทำไมแลดูยากจังเลยด่านนี้ ไม่รู้ยายจะเล่นผ่านหรือเปล่าไม่รู้นะลูกหลานเอ้ย
ยายขอกำลังใจจากผู้ชมหน่อย
ยายขอกำลังใจจากลูกๆหลานๆทุกคนช่วยเชียร์ยายด้วยนะจ๊ะ
ยายตามนิ้วมา มันจะมาแบบนี้ ปั๊บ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  แล้วก็เข้าประตู รับทราบ
รับทราบ
ไปเลยยาย เดินไปเลย ยายไม่ต้องกลัวตก ยายต้องตกอยู่แล้ว
กลัวตก โอ้ ตกแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยตกแล้ว เข้าประตูแล้ว ทำไมมันเร็วจังด่านนี้ เข้าประตูเร็ว
อันนี้คือด่านที่เร็วที่สุดที่เล่นมาใช่ไหมยาย
ใช่
มา ตอนนี้เราก็มาเจออีกด่าน โอ้ ทำไมด่านนี้มันแลดู ยากๆจัง ยายคิดว่ายังไงกับด่านนี้ครับ
ยากน่าดูไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะด่านนี้
เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ อันดับแรก ยายตามนิ้วมา
ตามก็ตาม ไปเลย
โดดลงมายาย เดี๋ยวรออยู่ข้างล่าง
ไป
ยายหยุดก่อน ยายเปิดสวิตช์อันนี้ให้นิว สีเขียวเห็นไหม เดี๋ยวนิวจะไปรอข้างบน โอเคไหม
โอเค
ไปรอคันโยกตรงนี้เลยยาย ตรงสีแดง แต่อย่าเพิ่งเปิดนะ
ไปแล้ว
มาเลยยาย อย่าเพิ่งเปิดนะ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด เดี๋ยวนะนิวขอจัด อันนี้ให้มันตรงก่อน มายาย เปิดคันโยกสีแดง
แก๊ด เปิดคันโยกแล้ว
จากนั้นยายเปิดคันโยกสีน้ำเงิน
เปิดคันโยกให้หินตกลงมาอีกแล้วนะ แอด เปิดอีกแล้ว ปัง
<laughs> เดี๋ยว มัน เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรนะไอปอปลาอะไรนะ
ตุ้ม
ไม่อะไรก่อนหน้านี้ก่อนตุ้ม
ปัง
หินมันหินหรือมันเสียงปืนเสียงหินหรือเสียงปืน
พูดผิด
จากนั้นยาย ขึ้นมาเลยยายมารอตรงประตูสีเหลือง เห็นไหมเห็นประตูสีเหลืองไหมครับ
เห็นจ้า
ยายเห็นตรงคันโยกสีขาวไหม
เห็นจ้า
เปิดให้นิวหน่อย
จ้า
ยายหัวโยกยายหัวโยก
ทำไมไม่เดิน
ยายกระโดดก่อน กระโดดแล้ววิ่ง วิ่งด้วย เปิดคันโยกให้นิว
เปิดแล้วนะ ต่อม
สมัยยายตอนอยู่ประถมยายเคยวิ่งแข่งไหม
เคยจ้ะ
โอเคงั้นนิวมีโจทย์
หนึ่งเลยจ้ะ
ที่หนึ่งเลยเหรอ
จ้ะ
เอาอย่างนี้ยาย
ผัดไม้ระดับตำบลเลยจ้ะ
ระดับอะไรนะ
ระดับตำบลจ้ะ
เส้นชัยก็คือ เส้นชัยใครสามารถแตะหินก้อนนี้ได้ก่อนคนนั้นชนะ เดี๋ยวนิวจะให้สัญญาณนับ1 2 3แล้วออกตัว รับทราบ
ครับ
1 2 3เอ้ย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  เอ้ยนิวถึงก่อนเป็นไงล่ะนิวถึงก่อน เป็นไงล่ะยาย นิวถึงก่อน
เอ๊ะแต่ยายเข้าประตูก่อนนะยายชนะแล้ว
ไม่ยายเส้นชัยอยู่ตรงนี้นะยาย
แต่ยายถึงประตูก่อน
อ่ะโอเคโอเคอ่ะยอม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 ก็ได้อ่ะยอม ขอโทษ อ่ะยายก่อนจะจบคลิปนี้ยายอยากจะกล่าวอะไรถึงคุณผู้ชมครับ
ฝากคลิปยายด้วยนะจ๊ะช่วยกด
กดอะไรครับ
ถูกใจกดไลค์ให้ยายด้วยนะจ๊ะ ยายจะได้มีกำลังใจเล่นต่อจ้า